ทยอยมีผลงานดีๆ ส่งมาแฟนๆ ได้ติดตามกันได้บ่อยๆ อย่าง “JOE TOSSAKAN” โจทศกัณฐ์ศิลปินในค่าย PROMUAK ที่เรารู้จักกันดีจากการแรปและร้องที่มีเอกลักษณ์และมีสไตล์ที่ชัดเจนเป็นของตัวเอง มีแนวเพลงที่ถนัดอย่างฮิปฮอป โซลรับหน้าที่ในการโปรดิวเซอร์เพลงให้กับน้องๆ ศิลปินในค่ายอีกด้วยและล่าสุดส่งซิงเกิลใหม่มาอ้อนแฟนๆ กับจังหวะสนุกในเพลง เหงา Panic Night เหงา Panic Night จุดเริ่มต้นที่มาของเพลงนี้คือ “JOE TOSSAKAN” เล่าว่า เมื่อประมาณ 4 เดือนที่แล้วมีอาการป่วยและเพิ่งมารู้ว่าตัวเองมีอาการแพนิคและแน่นอนว่าความเหงา ความคิดถึงของคนเรานั้นมักจะเกิดขึ้นในช่วงเวลากลางคืน หลายครั้งที่รู้สึกเหงาในเวลากลางคืนมันเลยมีประโยคนึงขึ้นมาในหัว อยู่คนเดียวมันเหงารู้ไหม เลยอยากถ่ายทอดออกมาในรูปแบบความรักของหนุ่มสาว ที่อยากอ้อนใครสักคนในค่ำคืนที่อยู่คนเดียวในวันที่ห่างไกลจากแฟน สำหรับเพลงนี้เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเพลงของ “JOE TOSSAKAN” ที่มีกลิ่นอายใหม่ๆ จากทุกเพลงที่ผ่านมาโดยเพิ่มความป๊อปทางด้านดนตรีที่มาพร้อมจังหวะและ sound ที่ฟังสนุกสนุกสบายสบาย ไม่ได้มีแค่คุณที่เหงายังมีเรามาเหงาเป็นเพื่อนกันนะ